เสื้อตัวนี้เราก็จะผ่าหน้านะคะ ทำสามหน้า ทำสามหน้าเราจะต้องต่อสาบก่อนค่ะ เป็นแบบปกบัวนะคะ พื้นฐานที่ถ้าหากว่าเราเริ่มเรียนเบื้องต้นนะคะ เราก็จะต้องฝึกการแยกนะคะ ลูกโป่งออกมานะคะ ให้เข้าใจ เส้นกลางวัดออกมาเซนครึ่งค่ะ 1.5 นะคะ หลังจากที่เราได้แล้วนะคะเสื้อมีเกล็ดนะคะ เพราะว่าเราจะช่วยเรื่องได้ไปตามสัดส่วน ปิดเกล็ดทุกครั้ง ปิดเกล็ดไหล่เสร็จแล้วเราก็ปรับไหล่นะคะ ไหล่คอสูงนะคะ วัดลง1เซน ปลายไหล่ครึ่งเซนค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ เราจะทำเกล็ดด้านข้างนะคะ วัดลงมา7เซนค่ะ ตรงจุดอกสูงนะคะ ที่เส้นวงแขนนะคะ ทุกครั้งนะคะ วัดลง3เซน ปิดเกล็ด นะคะ ครึ่งเซนค่ะ ขีดเส้นมาที่จุดอก ที่เส้นปลายไหล่นะคะ วัดขึ้นครึ่งเซนค่ะ เบื้องต้นนะคะ เราก็ปรับไหล่ ปิดวงแขนนะคะ แต่งนะคะ แต่งสัดส่วนให้สวยงามนะคะ ทำเกล็ดนะคะ ทำเกล็ดทรง แทรกกระดาษนะคะ ด้านข้าง เกล็ดยาวนะคะ 10 เซนค่ะ จุดนะคะ ให้อยู่ตรงกลางระหว่างช่องที่เราแยกนะคะ พับเกล็ด เส้นวงแขน เราปิดเกล็ดนะคะ แล้วเราก็แต่งเส้นใหม่นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นทรงที่ส่วนเราไม่ทำเกล็ดเอวนะคะ ช่องเกล็ดเราเหลือเท่าไหร่นะคะ เราก็เก็บเข้าครึ่งหนึ่งนะคะ เราเก็บด้านข้างเข้าค่ะ ได้แล้วทีนี้เราก็เก็บชายขึ้นนะคะ1เซนค่ะ ส่วนช่วงความกว้างนะคะ เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งค่ะ แล้วสไลด์นะคะ ให้เคิร์ฟสวย เราก็ได้แล้วนะคะ ช่วงปรับไหล่แต่งวงแขนนะคะ ปรับตรงเกล็ดทรงค่ะ